พูดถึงหนังเรื่องที่มีภาคต่อระดับตำนานของหนังไทยก็ต้องมีอีกเรื่องหนึ่งครับพลาดไม่ได้
ครับ
ทองถล่มภูเขาเผากระท่อม
อ่า
รถระเบิดตีลังกาสตันเนี่ยต้องมี พี่คนนั้นนะระดับตำนานคู่กับบ้านผีปอบทุกภาคเลย
เออ ตำนาน มีอีกหนึ่งภาพจำของเขาที่เป็น character ของผีปอบมากเลยชึบชึบ
อ่า อ่า ปอบหยิบปอบหยิบ เอาใจวัยรุ่นบ้างไหมวัยรุ่น90แบบที่อาจจะแก่มาเท่าๆเราเนี่ย
อย่าใช้คำว่าแก่ครับผม
ติดตามได้ในรายการวัยรุ่น 90 เสาร์นี้ 11:05 น.ห้ามพลาดนะครับ